ก็อยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่าถ้าใครแบบมีญาติมีพี่มีน้องนะครับ ก็บอกไว้ว่าพรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักต้นแล้วก็รักชาย
ไอ้ยา ไม่รู้จะพูดอะไร
อ้าว
ไม่ แค่นี้ทำให้ต้น F8 ถึงไม่ได้ No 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 จ้ะ no จ้ะ ต้องมากกว่านี้ อันนี้ยัง อะไรนะ
จัดเลยเหรอ
จัดอะไร
เดี๋ยว
จัดอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้เราก็จัดกันเยอะแล้วนะ ยังไม่พอเหรอ
มันเริ่มเอาจริงมันเริ่มหมดมุกแล้วนะเพราะว่า
เดินไปเดินมาทำอะไรกัน
คือปกติไม่ปกติแบบ ปกติหลายคนใช่ป่ะมีเพลงเดียวอะไรเงี้ยวันหนึ่งเล่นนะอันนี้มันแบบทั้งคอนเสิร์ตจะเล่นอะไรอ่ะมันแบบไม่มีอะไรเล่นแล้วอ่ะ
เรามีกันสองคนทำอะไรมองหน้ายิ้มถึงเวลาไม่มีอะไรทำหน้าดอกไม้หมดมุกแล้ว
หมดมุกแล้วอ่ะ ก็ไม่เป็นไรวันนี้เขามาฟังเพลงไม่ได้มาสนุกไม่ได้มาเสพความฟิน
ใช่ไหม โอ้โหถ่ายหน้าเป็นแถวเลย อะไรครับ
คืออะไรเนี่ย
ปลูกต้นชา
โอ๊ย
เดี๋ยวครับ ขอถามก่อนต้นที่ปลูกยังไงฮะจะปลูก
หน้าตามันเป็นแบบนี้เองเหรอ มันเหมือนแมลง ไม่เป็นไรแต่ว่ารูปร่างจะเป็นยังไงที่สำคัญคือไอ้ตรงนี้ที่อยู่ข้างบน ขอให้ต้นชาเจริญงอกงาม นะ ตั้งแต่อยากให้กันเลยนะลามมาถึงตรงนี้นะ
เดี๋ยว
ได้ข่าวว่าเนื้อเพลงบอกว่าอย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม
แต่ดูทรงแล้วยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุ
อะไรนะ
มียอม
ยอม
โอ้
อันไหนฟินกว่ากันนะ
ลงยึดต้นขาด้วย โอเคครับ เขาจะมาส่งสัญญาณนิดๆว่าเราควรจะไปแล้วแล้วเราควรจะกอดต้นให้ร้องเพลงบนเวที
ต่อไปเพลงอะไรอ่ะ อ๋อ เพลงเราใช่ไหม
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราออกมาไม่นานต้น
อย่าไปนานนะ
โอเค แล้วแต่ช้าเราหายใจทันลูก